มิตรภาพเริ่มต้นที่สระบุรี ตลาดหัวปลี ยินดีต้อนรับค่ะ
ฝากไว้ในตล
ตลาดหัวปลียินดีต้อนรับจ้า สวัสดีค่ะ จ้า ตลาดหัวปลียินดีต้อนรับค่ะ หลายคนสงสัยว่าการทำงานชุมชนให้ประสบความสำเร็จเนี่ยองค์ประกอบสำคัญมันคืออะไร จริงๆ การทำงานชุมชนให้ประสบความสำเร็จค่ะมีองค์ประกอบหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพื้นที่ทรัพยากร องค์ความรู้ที่มากที่สุดเลยเป็นอันดับต้นเลย และทำให้ชุมชนประสบความสำเร็จได้ก็คือ การมีผู้นำชุมชนที่เข้มแข็ง จากพื้นที่ว่างเปล่าที่ไม่มีต้นไม้แม้แต่ต้นเดียว จากรูปซ้ายมือถ้าท่านมองไปเมื่อ หก ปีที่แล้วนะคะข้างบนอาคารนะคะ ลูกค้ามาเยอะๆแม่ค้าก็มีความสุขแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สมัยก่อนที่นี่นะคะเป็น ไร่ข้าวโพดไร่ทุ่งทานตะวันแล้วก็เป็นสวนกล้วยนะคะเป็นพื้นที่ที่ ไม่ได้มีทรัพยากรด้านการท่องเที่ยวเลยไม่มีภูเขาน้ำตกแม่น้ำหรือสิ่งที่จะทำให้นักท่องเที่ยวมาเยือนนะคะแต่พี่น้องก็คิดว่าการที่เราจะขับเคลื่อนงานท่องเที่ยวค่ะแล้วเราบอกว่าเราไม่มีทรัพยากร วันนี้เราก็คงจะทำอะไรไม่ได้เลยเพราะนั้นสิ่งที่ไม่มีเราสร้างขึ้นใหม่จากคนในชุมชนได้ อันดับแรกเลยก็คือพาชุมชนให้มองเห็นโอกาสนะคะในการที่เราจะขับเคลื่อนกิจกรรมการท่องเที่ยวโดยการพาไปดูงานว่าอ๋อถ้าเขามีทรัพยากรแบบนี้เขาทำอะไรได้บ้างที่บ้านเรามีทรัพยากรแบบนี้ทำอะไรได้บ้าง แล้วก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเราจะทำแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยเราน่าจะทำจุดเจอกันระหว่างนักท่องเที่ยวแล้วก็คนในชุมชนคือนักท่องเที่ยวมีเงินในกระเป๋าคนในชุมชนมีสินค้าและบริการเราเอาสองคนนี้มาเจอกันนี่การทำให้สองคนนี้เจอกันเนี่ยก็เลยคิดว่าถ้าจะทำท่องเที่ยวมาเนี่ยมันจะต้องแบบเอ่อทำยังไงให้มีจุดกลางเจอกันแล้วก็เลยคิดว่าสิ่งที่จะเจอกันน่าจะเป็นตลาดเพราะตลาดมันคือจุดที่จะหมุนเวียนทั้งสินค้าและบริการก็เลยตั้งใจจะทำแหล่งท่องเที่ยวชุมชนที่เป็นตลาดพอบอกว่าจะทำท่องเที่ยวที่เป็นตลาดชาวบ้านบอกน้องเอ้ยแล้วตลาดนัดรายรอบเราเลยและตลาดเราต่างกับที่อื่นยังไงใครจะมาเที่ยวหาเราเราก็เลยบอกเออถ้าเราดูเทรนด์ของตลาดดูความต้องการของผู้บริโภคตลาดที่ผู้บริโภคต้องการคือตลาดสุขภาพดีถ้างั้นเราทำตลาดสุขภาพดี พวกเราเนี่ยรวมกันคิดว่าเราจะตั้งชื่อตลาดว่ายังไง ตอนแรกหลายคนบอกเราชื่อตลาด Green Market ดีไหม เพราะว่าเราจะทำตลาดสีเขียวตลาดสุขภาพ หรือ Herbal ที่เกี่ยวกับสมุนไพรหรือ Healthy เกี่ยวกับสุขภาพอะไรเงี้ยค่ะ พอเราไปดูในอินเทอร์เน็ต โอ้โห ไม่รู้กี่ร้อย green มันจะถึงเราไหมเนี่ย ทุกคนบอกโอ้ไม่ได้ เราจะตั้งชื่อตลาดซ้ำกับคนอื่นเนี่ย มันจะทำให้เขาจดจำเราไม่ได้ นั่งประชุมกันในสวนกล้วยแหงนไปเห็นหัวปีบอกเอามันอันนี้แล้ววะ ตลาดหัวปี อย่างน้อยไม่ซ้ำกับคนอื่น เมื่อคุณ search เข้าไปดู ชื่อตลาดเราจะขึ้นในระดับต้นๆ กับอันที่สองคือคำว่าหัวปีเนี่ยค่ะจะสื่อสารความชุมความเป็นชุมชน เพราะทุกครัวเรือนปลูกกล้วย เราสามารถนำเมนูจากต้นกล้วยมาพัฒนาให้เป็นเมนูสินค้าชุมชนได้ เช่น ลาบหัวปี เมนู signature ของที่นี่ ปุยฝ้ายกล้วยหอม น้ำหัวปี ทอดมันหัวปี ข้าวเกรียบหัวปี สารพัดเมนูอาหารคาวหวาน ซึ่งสามารถเอามาพัฒนาเป็นสินค้าชุมชนได้ ก็เลยตั้งชื่อที่นี่ว่าตลาดหัวปี เพื่อให้คนจดจำง่าย แล้วก็รู้จักเรา หลังจากที่เราวางแผนในเรื่องของการทำท่องเที่ยวชุมชน แล้วเราก็เริ่มขับเคลื่อนงานชุมชนผ่านโครงการหมู่บ้านท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถี ซึ่งเป็นโครงการใหญ่ของรัฐบาลนะคะ แล้วก็ที่นี่คือหนึ่งใน สี่สิบสอง ชุมชนของสระบุรีที่เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถี เราเป็นศูนย์โอท็อปต้นแบบระดับประเทศ มีคนมาศึกษาดูงานเราอยู่แล้ว เดี๋ยวไปพร้อมพี่น้องนะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนเราพร้อมกันแล้วเดินพร้อมกันนะคะ
ไหนบอกว่าตลาดหัวปีแล้วทำไมเป็นหัวกล้วยอ่ะ
อ๋อใส่กล้วยมาตั้งยี่สิบปีตลาดเพิ่งหกปี เดี๋ยวน้องเล่าให้ฟังตอนฟังบรรยายเนาะ แล้วก็คนเลิกกินหมากทำให้หมากเนี่ยหายไปจากตำบลนี้ แต่สิ่งที่หายไปด้วยกับหมากก็คือปูทูนเกล้าหรือปูป่า ปูที่มีลักษณะก้ามสีฟ้าม่วงนะคะ หายากใกล้จะสูญพันธุ์เขามีพี่โก้กับแม่น้ำว้ากับน้องหัวปีค่ะ เนี่ยค่ะลูกค้า คือทีนี้วิธีการที่เราจะทำให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันดูแลปูก็คือเจ้าของพื้นที่ต้องดูแล ร่วมรำวงสระบุรีนะคะ และรับฟรีไอศครีมมัลเบอรี่โคตรอร่อยเลยค่ะ จ้ามาจ้า
เรียนเชิญเลยนะคะ ต่อแถวเลยจ้าต่อแถวเลยจ้า เชิญค่ะ รำวงสระบุรีกันนะคะ
มาจ้ามาจ้า ที่นี่นะคะ ตลาดหัวปีตลาดสร้างสุขชุมชนร่วมสร้างนะคะ ตัวพี่น้องเองเป็นเจ้าของพื้นที่ แต่เจ้าของตลาดก็คือทุกคนที่อยู่ในพื้นที่นี้ทั้งหมดค่ะ เพราะว่าตลาดนี้นะคะพี่น้องให้พื้นที่ให้ชาวบ้านมาทำกิจกรรมบนพื้นฐานที่ทุกคนมีส่วนร่วม เพราะฉะนั้นตลาดแห่งนี้เป็นของร้านค้าชุมชนทุกคนที่อยู่ในตลาดหัวปีค่ะ ตอนที่เรารับร้านค้าชุมชนเข้ามาเนี่ยค่ะเกณฑ์อันดับที่หนึ่งเลยก็คือทุกคนต้องผ่านกระบวนการพัฒนาตัวเองเช่นการอบรมเรื่องเรื่องสุขอนามัยเรื่อง service mind หรือเรื่องการพัฒนาอื่นๆที่เกี่ยวกับกับเกี่ยวกับร้านค้าชุมชน อันที่สองเกณฑ์ที่ตั้งเนี่ยค่ะจะตั้งจากกิจกรรมที่เราทำเช่นการให้บริการ ร้านค้าชุมชนที่อยู่ในตลาดนี้นะคะทุกคนเนี่ยจะอยู่ในเกณฑ์เดียวกันหากใครไม่ปฏิบัติเนี่ยค่ะก็มีค่าปรับแล้วเอาเงินค่าปรับเนี่ยมาใช้ในกระบวนการบริหารจัดการอย่างเงี้ยค่ะเช่นถ้าจอดรถต้องจอดไกลที่สุดเพื่อให้นักท่องเที่ยวเราเดินใกล้ที่สุดจอดใกล้ที่สุดแม้เราจะจ่ายค่ารถเหมือนกันทั้งร้านค้าแล้วก็นักท่องเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงนะคะการบริหารจัดการที่นี่เราจะแบ่งงานกัน ใครถนัดอะไรทำอันนั้นเช่น พี่ปนาขายน้ำพริกพี่ปนาจะดูแลร้านค้าดูเรื่องสุขอนามัยเดินตรวจร้านค้าดูการจัดร้านอย่างเงี้ยค่ะพี่แจ็คจะดูเรื่องกิจกรรมจะมีการนัดหมายกิจกรรมว่าใครต้องมาทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะหรืออย่างป้าเบียบเนี่ยจะดูแลเรื่องการเงินนะคะดูแลเรื่องการเงินที่เป็นรายได้กลางเพื่อเอารายได้เหล่านี้ค่ะมาบริหารจัดการเรื่องค่าแรงคนงานค่าน้ำค่าไฟค่าประชาสัมพันธ์อะไรแบบนี้ค่ะก็จะมีการแบ่งงานกันที่นี่เราจะบริหารจัดการด้วยการใช้บุคลากรของพื้นที่เองใครถนัดอะไรทำอันนั้น
เชิญอุดหนุนสินค้าชุมชนนะคะ จะมีลาบหัวปีอร่อยมากเลยนะคะลาบหัวปีอร่อยนี้ต้องมีกลับบ้านนะคะ
ต้องบอกว่าที่นี่ค่ะไม่ใช่แค่แหล่งท่องเที่ยวเท่านั้นแต่เราเป็นแหล่งท่องเที่ยวสร้างแรงบันดาลใจอยากให้เห็นว่าแม้เราจะไม่มีทรัพยากรแม้สิ่งที่เรามีเนี่ยหลายคนมองไม่เห็นโอกาสวันนี้เราก็สามารถขับเคลื่อนงานชุมชนทำให้ชุมชนมีรายได้และทำให้คนมาเยือนเราเนี่ยรถมาใช้บริการวันหนึ่งสามร้อยถึงห้าร้อยคันได้ สิ่งเหล่านี้ค่ะอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนที่อยากจะขับเคลื่อนเหมือนเราว่าหากคุณอยากจะขับเคลื่อนใช้เราเป็นเป็นแนวทางหรือมาดูเราเพื่อให้เป็นกำลังใจในการกลับไปขับเคลื่อนก็ได้พี่น้องเชื่อมั่นว่าท่านมีทรัพยากรท่านมีบุคลากรและท่านมีหลายสิ่งหลายอย่างในการขับเคลื่อนได้อาจจะมากกว่าเราด้วยซ้ำเพราะนั้นอยากเชิญชวนให้มามาดูเรานะคะเพื่อเป็นแรงบันดาลใจค่ะ ไอศกรีมพร้อมเบอรี่พร้อมกับลำวงสระบุรีนะจ๊ะมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะทานแล้วชุ่มคอ ยาหม่องปลายเส้นนะคะลูกค้าจะมี นี่ปลูกทานตะวันแล้วก็กล้วยหอมค่ะเป็นแปลงเกษตร ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นไม้ล้มลุกที่งัด ไม่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวสักครู่ค่ะ พี่แจ๊ค พี่แจ๊ค ต้องบอกว่าพี่น้องทำ กิจกรรมต่างๆมากมายหลายคนบอกว่าทำอะไรก็สำเร็จเรื่องจริงคือไม่ใช่เราทำเรื่องล้มเหลวมากมายเรื่องสำเร็จมีแค่นิดเดียวเองค่ะแต่ว่ากิจกรรมก่อนที่ก่อนที่เราจะสำเร็จนะคะต้องบอกว่าหากว่าเรามีความเชื่อว่าเราจะพัฒนาตัวเองได้เราอยากมีความสำเร็จเราต้องพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองในการจะทำใดๆก็ตามค่ะคือเริ่มลงมือทำแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองในเส้นทางที่เราคิดว่ามันจะทำให้เราสำเร็จแม้ว่าทำไปแล้วอาจจะไม่สำเร็จก็ได้ไม่ว่าผลของการทำจะสำเร็จหรือไม่ก็ตามถือเป็นประสบการณ์ที่สร้างตัวตนเรานะคะถ้าไม่สำเร็จจะเป็นประสบการณ์การเรียนรู้ว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะมันมีปัญหาอุปสรรคยังไงแล้วแก้ไขแบบไหนถ้าหากมีโอกาสทำแล้วสำเร็จจะเป็นแรงบันดาลใจเป็นกำลังใจให้เราขับเคลื่อนงานต่อไปในอนาคตได้เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะหลายคนอยากทำธุรกิจหลายคนอยากจะทำกิจกรรมต่างๆมากมายหรืออยากจะทำแบบที่พี่น้องทำนะคะบางอย่างอาจสำเร็จหรือไม่ก็ตามแต่พี่น้องอยากเป็นกำลังใจให้ว่าถ้าหากท่านอยากจะทำให้เริ่มลงมือแล้วเริ่มต้นทำเดี๋ยวนี้ไม่ว่าผลสำเร็จจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ตามหากเราไม่ลงมือทำเราจะไม่รู้เลยว่าสำเร็จหรือไม่